สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ วันนี้มีโอกาสได้อัดคลิปทักทายท่านผู้ชมนะคะ มีผ้าลายขอเจ้าฟ้าเข้ามาใหม่หนึ่งผืนนะคะ เป็นผ้าทอสามตะกอ สามตะกอเรียบนะคะ ไหมรังสีขาวนะคะ ผืนนี้เป็นไหมรังสีขาว สีม่วงตามในคลิปช่วงนี้เลยนะคะ สีจริงของผ้าคล้ายกับช่วงนี้มากที่สุด ลายจะเป็นสีขาวนะคะ ตอนนี้ทอไม่ทันนะคะ งานผ้าลายขอ เนื่องจากว่าทางราชการเนี่ยขอให้ทุกท่านเนี่ยมีผ้าลายขอนุ่งกันนะคะ ก็เพราะฉะนั้นก็คือตอนนี้ทอแทบไม่ทันนะคะ ผืนนี้เพิ่งตัดออกมาจากกี่ ท่านที่ถูกใจก็ทักทายมาได้นะคะ สามตะกอเรียบอาบน้ำยาเสร็จเรียบร้อยนะคะ อาบน้ำยาเก็บริมแล้ว ใช้งานได้เลยนะคะ ถูกใจทักทายกันมานะคะ ผืนนี้ สองพันเก้าร้อย บาท โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ บันทึกเบอร์แอดไลน์ทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ